สวัสดีครับ สวัสดีแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่กดเข้ามาดูคลิปนี้ด้วยนะครับผม ในวันนี้เนี่ยไม่มีอะไรเลยนะ แล้วก็แค่จะมา unbox แกะกล่องพัสดุที่ผมเพิ่งได้มา แต่ว่าที่ผมคิดจะทำคลิปนี้ขึ้นมาเนี่ย ไม่ใช่ว่าแบบว่าผมแค่แบบจะมาแกะพัสดุอย่างเดียว มันก็ต้องมีเหตุผลหรือหลักปัจจัยอื่นด้วยนั่นแหละ จริงๆผมอยากทำคลิปมานั่งพูดแบบนี้พูดเรื่องอื่นไปเรื่อยพร้อมกับแกะพัสดุไปด้วย แล้วก็ในส่วนของตรงเนี้ยผมมีเทคนิคหรือวิธีจะมาแชร์ใครหลายคนนะ เพราะว่าพัสดุเนี้ยผมได้ในราคาที่ถูกมากโดยที่ จริงๆถ้าผมแกะไปพูดไปน่าจะเล่าภาพได้ง่ายกว่า คือผมอะได้ไปซื้อหนังสือมานะครับ แล้วก็หนังสือสมัยเนี้ยต่อเล่มหนึ่งราคาค่อนข้างแพงแพงมากๆนะ แพงแบบอย่างหนังสือมังงะแต่ละเล่มเนี่ยราคาก็ค่อนข้างออกไปแบบว่าเล่มเดี๋ยวนี้ก็ร้อยกว่าบาท เผลอๆบางเล่มก็เกือบ200หรือ200อัพไปแล้วนะ ก็ พัสดุที่ผมได้มากล่องเนี้ยผมได้มาในราคา208 บาท ซึ่งผมก็สั่งจากแอปส้มเนี่ยแหละ แต่ขอไม่แปะพิกัดร้านแล้วกันนะ เพราะว่าจริงๆแล้ววิธีเนี้ยใช้ได้กับทุกร้านเลย คือวันนี้ผมอยากจะมาแชร์วิธีว่า เราสั่งหนังสือเนี่ยเราจะสั่งไงให้แบบว่า มันประหยัดเงินของเรามากที่สุดโดยการที่แบบว่าราคาจากปกอาจจะแพง แต่ว่าสั่งด้วยวิธีนี้มันอาจจะทำให้แบบว่าเราได้ส่วนลดลงมาหน่อยอะไรเงี้ยก็อย่างที่ทุกคนรู้กันในแอปส้มเนี่ย มันก็จะมีแบบส่วนลดหลากหลายมากมายแจกในวันแบบวันเบิ้ลเลขคู่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมทุกคนก็จะรอในวันใช้ส่วนลดแล้วก็ซื้อ ของแต่ละอย่างของทุกคนกันก็จะมีส่วนลดทั้งหมดเลย ซึ่งวิธีนี้เป็นวิธีที่ทำให้ผมซื้อหนังสือได้ในราคาที่ถูกมาก แล้วผมคิดว่ามัน work สำหรับ เพื่อนๆหรือน้องๆหลายๆคนที่กำลังเก็บเงินต้องแบบว่าแบบได้ค่าขนมและเก็บเงินต้องการที่จะซื้อหนังสือแล้วหนังสือสมัยเนี้ยราคาต่อเล่มค่อนข้างแพงแล้วไม่แบบไม่รู้ว่าจะเก็บเงินจากไหนมาซื้อก็มีวิธีนี้ที่แบบว่าจะช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายกันเนาะก็เดี๋ยว ไม่พูดพร่ำทำเพลงเดี๋ยวผมขอแกะพัสดุกล่องนี้ก่อนนะแล้วก็ระหว่างที่แกะผมก็คงอยากจะเมาส์ไปเรื่อยนั่นแหละ วันนี้ผมอาจจะอึมๆ คือเหมือนผมมาเพิ่งไปดูหนังมาเว้ยเพิ่งไปดู อวตาร3มาวันนี้แล้วคือหนังอวตาร3อ่ะมัน195นาทีก็ประมาณ3ชั่วโมง3ชั่วโมง15นาทีอ่ะแล้วผมไปดูแบบ 3D ไงพอใส่แว่น 3D ไป3ชั่วโมงใช่ไหมก็รู้สึกว่ามึนๆนิดหน่อยเหมือนกัน โอเคมา วันนี้ไม่มีอะไรเลยวันนี้ผมก็ตั้งกล้องไม่รู้จะลงคลิปอะไรเหมือนกันเพราะว่าผมอะที่หายไปนานก็เพราะว่าเพิ่งสอบเสร็จแล้วก็คิดคอนเทนต์ไม่ออกด้วยบางทีผมก็ไม่รู้จริงๆว่าจะทำคอนเทนต์อะไรลงช่องอะไรเงี้ยก็อาจจะมีแบบว่า ทำตามความชอบตัวเองแหละมั้งรีวิวหนังสือไม่ก็แบบ ผมชอบดูหนังชอบไปเที่ยวชอบรีวิวหนังสือหรือชอบอะไรหลายอย่างผมก็แบบกำลังพยายามคิดคอนเทนต์อยู่นะว่าทำคอนเทนต์แบบไหนสนุกสนุกหรือน่าดูดีอะไรเงี้ยแบบว่าเป็นไลฟ์สไตล์ของผมเองอะไรเงี้ยนะก็ ก็กำลังคิดอยู่นั่นแหละ วันนี้ก็เลยแบบได้ feel แบบแค่ unbox แกะกล่องพัสดุ แล้วก็นั่งพูดคุยไปเรื่อยอะเรื่องแต่ละเรื่องแล้วผมก็อาจจะแค่แบบมาแชร์วิธีอ่ะ นี่นะ โอเค เรียบร้อยแล้วแพ็คห่อหนังสือโอ้ห่อมาแน่นหนามาก สุดยอดเลย อันนี้คือผมบอกก่อนนะว่าผมสั่งมาจากแอปส้มไม่ได้สั่งแบบว่าต่อมาจากแบบพวก Facebook หรือสั่งมาจากคนอันนี้เป็นร้านขายหนังสือเลย ผมก็สั่งมาจากร้านขายหนังสือ ซึ่ง อันนี้ไม่ใช่ส่วนลดหรือไม่ใช่หนังสือมือสองเป็นหนังสือมือหนึ่งที่ผมได้มาในราคาที่ถูกถ้าถามว่าทำไมผมถึงบอกว่าราคามันค่อนข้างจะถูก เดี๋ยวผมลองให้ดู เดี๋ยวดูจากตัวหนังสือคิดว่าทุกคนก็น่าจะรู้นะ ชิป คือผมไม่ได้สั่งหนังสือมือสองแค่จะมาแนะนำวิธีที่แบบว่าสั่งหนังสือราคาแพงให้ได้ในราคาถูกอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะไม่ได้ถูกลงไปมากหรอกแต่อย่างน้อยมันก็ช่วยประหยัดได้นะผมก็คิดว่ามีอะไรที่เก็บเกี่ยวไว้ได้ก็ดีกว่านะ นี่ พอดูออกยังว่าเป็นเรื่องอะไรจริงๆแค่นี้ก็น่าจะรู้แล้วมั้ง นี่เลย ที่ผมสั่งหนังสือมาก็คือเรื่องกาจิอาคุตะครับผมเป็นนี่กาจิอาคุตะเล่ม10อะไร13กับ14นะครับผมนี่กาจิอาคุตะเล่ม13 14นี่ เป็นลิขสิทธิ์ของค่าย Phoenix Next เนาะผมไม่เคยรีวิวหนังสือเรื่องนี้นะตอนช่วงที่แบบว่ามันบูมบูมอ่ะผมก็เพิ่งมาอ่านอะไรอย่างนี้ แล้วคือที่ผมบอกว่าทำไมราคามันถึง ทำให้ราคามันถูกใช่ไหมเดี๋ยวทุกคนดูต่อเล่มเนี่ยกาจิอาคุตะนะครับต่อเล่มเล่มหนึ่งจะตกอยู่ที่ราคา175 บาทนี่หนังสือเนี่ยเดี๋ยวนี้หนังสือแพงมากนะเนี่ยดูดิเล่มละ175 บาทใช่ไหมคือ ถ้าพูดถึงหนังสือใช่ปะสมัยเนี้ยหนังสือ100 up ถือว่าไม่แปลกนะเพราะว่าแต่ละค่ายแต่ละสำนักพิมพ์แต่ละเรื่องเนี่ยเขาก็ทำหนังสือแบบราคาแทบจะ100 up แบบราคา100กว่าบาทอะทุกเรื่องแล้วทีนี้ก็จะมีค่ายฟีนิกซ์ที่เขาเปิดตัวมาช่วงแรกอาจจะแบบประมาณ145ซึ่งตอนนี้ก็กลายเป็น175 บาทซึ่ง175 บาทคือพื้นฐานของ หนังสือของค่ายฟีนิกซ์แล้วเนาะก็บอกเลยว่าเป็นหนังสือที่แบบ ราคาจะแตะ200อยู่แล้วอะแล้วคือเวลาคนจะซื้อหนังสือเล่มนึงเนี่ยหนังสือแบบเล่มนึงอะราคาจะแตะ200อะคือเราว่าเงิน200นี่มันก็ไม่ใช่น้อยๆนะอะคือถามว่าซื้อ2เล่มราคาเท่าไหร่2เล่มก็เกือบ400คือหนังสือเล่มละ175 บาทคือ2เล่มก็ราคา350 บาทแล้วอะแล้วทุกคนคิดดูนะว่าคือเราคิดว่าแบงค์พันอะ 1,000 บาทอะเยอะปะเยอะนะ 1,000 บาทคือเยอะมากนะแต่ก่อนแบบ 1,000 บาทซื้อหนังสือได้10 20 เล่มเลยอะแต่เดี๋ยวนี้แบบ 1,000 บาทอะคิดดูว่าจะซื้อหนังสือแบบเนี้ยได้ประมาณกี่เล่มผมว่าประมาณ5 6 6 7 เล่มอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบโห ราคาหนังสือมันเพิ่มเนาะก็ประมาณนี้เลยแล้วก็ คือหนังสือ2เล่มเนี่ยราคาจริงอ่ะต่อเล่มมันอยู่ที่175 บาท ผมถ้าซื้อ2เล่มเนี่ยราคาจะอยู่ที่350 บาทแต่ว่าผมได้หนังสือ2เล่มเนี่ยมาในราคา 215 บาท คือ 215 บาทถามว่ามันถูกมาจากราคาเต็มไหมราคาเต็ม 350 ได้มา 215 บาท คือลดไปประมาณ 100 กว่าบาทเลยนะ ก็ผมมองว่า ราคาค่อนข้างจะดีดีมากๆเลยก็ทำเหมือนแบบ คือเหมือนเราซื้อ1เล่ม 175 บาทใช่ไหมซื้ออีกเล่มหนึ่งเนี่ยในราคา เราซื้อหนังสือใช่ไหมในราคา 215 บาท ซื้อไป1เล่ม 175 บาทเท่ากับว่าเราได้หนังสือของค่ายฟินิกเนี่ยอีกเล่มหนึ่งในราคาแค่ 40 บาทนะครับผมก็ feel แบบเหมือนเราซื้อ1แถม1 40 บาทนี่ก็แทบจะเป็นค่าส่งให้เราเลยอะไรอย่างนี้เนาะก็ วิธีนี้ผมบอกเลยว่าค่อนข้างดีมากๆนะครับในการที่แบบเราจะซื้อหนังสือในยุคนี้เนาะหนังสือแพงๆหลายเล่มอะไรอย่างเงี้ยเราแบบซื้อก็ต้องจ่ายตังค์เยอะแต่ว่าวิธีเนี้ยมันจะทำให้เราจ่ายในจำนวนเงินที่น้อยลง ซึ่งวิธีที่ผมพูดไปข้างต้นเนี่ยมันคือการใช้แอปส้ม ผมสั่งหนังสือจากแอปส้มแอป Shopee นะครับผมซึ่งในแอป Shopee เนี่ยเขาจะมีโค้ดส่วนลดให้เราเก็บแทบทุกวันแหละโค้ดส่งฟรีโค้ดอะไรเงี้ยหรือไม่ว่าจะเป็นแบบวันเลขเบิ้ลก็จะมีโค้ดส่วนลดให้เก็บใช่ไหมทีเนี้ยมันจะมีตรงส่วนหนึ่งเป็นหนังสือเป็นโค้ดส่วนลดจากไลฟ์เป็นของที่เพิ่มมาจากไลฟ์ขายของนะครับผมพอเราเพิ่มปุ๊บก็จะมีลดแบบว่าต่อวันเก็บได้ก็เท่าไหร่ 15% 20% 30% 40% เนาะเก็บต่อวันอะไรเงี้ยลดสูงสุดอาจจะ100อะไรเงี้ยนะครับก็เราก็แบบว่าไปกดดูหนังสือที่เราอยากได้ไปกดเพิ่มมาจากไลฟ์ไปกดเพิ่มมาจากไลฟ์หนังสือมันจะขึ้นว่าเราอะเพิ่มหนังสือเนี้ยขึ้นมาจากไลฟ์เนาะแล้วเราก็กดสั่งซื้อทีเนี้ยถ้าเวลาเราใช้โค้ดควบอะเราใช้โค้ดควบได้จะดีมากนะก็จะแบบมีโค้ดส่งฟรีโค้ดส่งฟรีแล้วก็จะมีโค้ดส่วนลดเป็นเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมอาจจะใช้แบบโค้ดส่วนลด 30% 40% แต่ว่าตรงส่วนนี้ก็ต้องดูนะเพราะว่าโค้ดต่อวันมันก็จำกัดเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเราใช้โค้ดตรงนี้เราก็จะได้ส่วนลดไปเยอะมากเลยนะครับก็ทำให้ซื้อหนังสือได้ในราคาที่ถูกลงมากๆซึ่งมันช่วยประหยัดแล้วก็ช่วยทำให้เรา ประหยัดเงินในกระเป๋าตังค์เรามากๆเลยอะไรอย่างงี้เนาะนี่ก็เป็นวิธีการซื้อหนังสือแหละแต่จริงๆแล้วผมก็คิดเหมือนกันนะว่าการที่ผมเอาวิธีเนี้ยมาเผยแพร่ให้ทุกคนได้รู้ว่ามันดีไหมเพราะว่าส่วนใหญ่เวลาเราใช้แอปส้มเราก็ต้องแย่งกันใช่ไหมแย่งโค้ดในแอปอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราเอามาบอกคนอื่นก็จะมีคนที่รู้วิธีนี้มากขึ้นแต่ว่าไม่เป็นไรหรอกเพราะว่า คือหนังสืออย่างเงี้ยผมซื้อผมก็ไม่ซื้อเยอะมากเพราะว่าจริงๆมันลดได้สูงสุดก็อาจจะ100 120 140อะไรอย่างนี้แหละเพราะงั้นแบบว่าเราซื้อต่อวันเราก็คงไม่ได้ซื้อเยอะมากขนาดนั้นอยู่แล้วอะแล้วเราก็แบบสำหรับผมนะผมแบ่งซื้อหนังสือผมก็จะแบบว่ามี limit ว่าแบบสัปดาห์นึงผมอาจจะซื้อประมาณเล่ม2เล่ม3เล่มแค่นี้เลยคือแบบว่าซื้อไม่เกิน 200-300 หรอกแต่ละทีนึงแล้วเวลาเราได้ลดอะใช้โค้ดให้คุ้มสุดๆลดได้100อะไรก็จะอาจจะจ่ายในแค่ราคาแบบจากซื้อ500จ่ายแค่400ซื้อ300จ่ายแค่200อะไรอย่างนี้แหละผมว่าใช้โค้ดแบบสัปดาห์ละครั้งเองไม่ได้ใช้เยอะหรอกถ้าสมมุติมีคนมาใช้เพิ่มแล้วมันหมดผมก็แค่เลื่อนไปใช้ในวันถัดไปอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ผมก็ซื้อหนังสือสัปดาห์ละครั้งอยู่แล้วไม่ได้ซื้อเยอะขนาดนั้นก็ประมาณนี้แหละอันนี้เป็นวิธีที่ผมคิดว่า ผมมาแชร์คือคนอาจจะใช้โค้ดเยอะขึ้นโค้ดอาจจะหมดเร็วขึ้นแต่ผมมองว่าถ้ามันทำให้ทุกคนประหยัดไปได้มากขึ้นมันก็คือวิธีที่ดีกับการซื้อหนังสือเพราะผมยังมองว่า หนังสือเนี่ย หลายๆคนเดี๋ยวนี้พอมองว่าหนังสือราคาแพงก็อาจจะแบบว่าไปหาอ่านเถื่อนไปหาอ่านในเว็บที่มีคนมาปล่อยให้อ่านใช่ไหมมันก็ทำให้แบบว่ามันเหมือนแบบไม่ใช่การสนับสนุนหนังสือจากสำนักพิมพ์โดยตรงขายก็ขายได้น้อยขึ้นกับแบบว่าคือหลายคนที่แบบชอบเก็บสะสมหนังสืออ่านหนังสือจากรูปเล่มเนี่ยผมก็แบบว่าค่อนข้างอยากจะแบบสนับสนุนมากเลยนะเพราะว่าการเก็บหนังสือให้ฟีลลิ่งแบบผมยังเป็นคนชอบเก็บมังงะชอบอ่านมังงะเหมือนกันนะครับผมแล้วก็คิดว่าถ้าใครอยากได้สาระมังงะหรือสาระอะไรต่างๆอ่ะสามารถมาดูช่องผมได้นะถ้าผมมีข้อมูลอะไรผมก็จะมาบอกเสมอคือผมไม่ค่อยกักอะไรขนาดนั้นหรอกก็โอเควันนี้ก็มีประมาณนี้แหละผมก็มา unbox หนังสือ2เล่มเท่านั้นแหละกาจิอาคุตะนะครับผมก็เรื่องนี้ก็สนุกมากๆนะแต่ผมคิดว่าเป็นหนังสือที่ดังเป็นอันดับหนึ่งเลยในช่วงซีซั่นที่ผ่านมาก็คิดว่าหลายคนคงจะรู้จักแล้วก็เพิ่งจบไปเองนะครับผมก็วันนี้ก็คงมีประมาณนี้แหละครับผมก็ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กด ใจช่วยแบบกดติดตามเป็นกำลังใจช่วยเพิ่มยอดฟอลให้ผมหน่อยนะครับผมก็วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ คือตอนนี้ผมเอาหนังสือใส่ซองซิปเรียบร้อยละเดี๋ยวเราเอาไปเก็บเข้าตู้กัน